สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆช่องทีเด็ดล้มโต๊ะอัคคีขยี้บอลนะวันนี้มาพบกับฟุตบอลทีมชาติอีกครั้งนะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นนะครับแล้วก็ฟุตบอลโลกโซนแอฟริกาใต้รวมถึงฟุตบอลโลกโซนเอเชียไทยแลนด์ของเราก็ลงสนามนะครับในวันนี้ก็แฟนบอลชาวไทยก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมชาติไทยด้วยในฟุตบอลกระชับมิตรวันนี้จะลงสนามทุ่มครึ่งนะครับก็คัดสรรมาให้พี่ๆเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับสามคู่สามสนามก็มั่นใจว่าทำให้ทุกคนเนี่ยสดชื่นบวกกันได้ทุกวันแบบนี้แน่นอนนะครับก็หลักๆเนี่ยคัดมาให้เพื่อนๆหน้าช่องเรา สามตัวสามสนามใครชอบก็ไปด้วยกันได้ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับหรือใครอยากลุยเพิ่มเติมนะครับของรางวัลในกลุ่มหรือกิจกรรมในกลุ่มเนี่ยมากมายนะครับบวกกันทุกวันนะครับตัวเต็งสเต็ปสองสเต็ปสามเนี่ยเน้นบวกเน้นย้ำกันทุกวันแน่นอนนะครับเพิ่มเติมแน่นอนลุยกันในกลุ่มได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเยอะแยะมากมายใครคอฟุตบอลเนี่ยไปลุยด้วยกันได้เลยนะครับก็วันนี้สนามแรกนะครับไปที่ออสเตรียนะครับไปเยือนกับคาซัคสถานเลยคู่นี้นะครับฟันธงไปที่ออสเตรียเลยเลยนะครับซึ่งคาซัคช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับคาซัคช่วงหลังค่อนข้างแย่แล้วก็อันดับ ranking เนี่ยคาซัคเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับส่วนออสเตรียเนี่ยอันดับที่ยี่สิบสามนะครับอันดับ ranking โลกนะครับวันนี้ต้องมาพบกันเองในฟุตบอลเนชั่นนะครับที่เคยเจอกันมานะที่เคยเจอกันมาห้าครั้งเนี่ยออสเตรียชนะได้ถึงสามครั้งนะครับแล้วก็มีเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ สองครั้งนะครับฟอร์มโดยรวมก็ออสเตรียเนี่ยชนะได้เป็นประจำล่าสุดที่เจอกันสองครั้งเนี่ยออสเตรียก็เก็บเก็บชัยชนะได้ทั้งสองครั้งเลยชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะครับฟอร์มโดยรวมของคาซัคเจ้าบ้านนะครับก็ช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้บ่อยมากๆเลยนะครับคาซัคสถานก็ฟอร์มตกลงไปเยอะนะครับ ห้านัดของพวกเขานะครับแพ้สี่เสมอหนึ่งนะครับแพ้สี่เสมอหนึ่งก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ชนะใครมาเลยด้วยนะครับ ล่าสุดสามนัดแพ้ทั้งสามนัดเลยรวมถึงทำประตูไม่ได้เลยสักนัดนะครับแพ้ให้กับสโลวีเนีย สามศูนย์ แพ้กับออสเตรีย สี่ศูนย์ รวมถึงแพ้ให้กับสโลวีเนีย ศูนย์หนึ่ง ล่าสุดนะครับก็ยังเกมรับยังมีปัญหาอยู่นะครับคาซัคสถานวันนี้แม้ว่าเล่นในบ้านผมว่าไม่ผ่านออสเตรียเลยออสเตรียเนี่ยทีมของราล์ฟ รังนิกเป็นผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็มีพวกสมิธเซอร์นะครับเชียร์ไปเลยนะครับไม่เคยแพ้คาซัควันนี้ผ่านได้แน่นอนสำหรับออสเตรียฟอร์มโดยรวมห้านัดของคาซัคอ่าของออสเตรียขออภัยนะฟอร์มโดยรวมของออสเตรียเนี่ยนะครับห้านัดของพวกเขานะครับแพ้สองเสมอหนึ่งชนะสองล่าสุดสองนัดที่ผ่านมาก็ชนะทั้งสองนัดเลยแล้วก็ทำประตูได้ถึงเก้าลูกนะครับมีชนะคาซัค สี่ศูนย์ แล้วล่าสุดเนี่ยกดนอร์เวย์ไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับทีมของราล์ฟ รังนิกก็รู้มือกันอยู่ค่อนข้างเขี้ยวนะครับราล์ฟ รังนิกเนี่ยแล้วก็ทีมเป็นระบบพอสมควรนะครับก็วันนี้ผ่านได้แน่นอนนะครับราคาเปิดออกมาเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับผ่านได้แน่นอน สองถึงสาม ประตูมีแน่นอนสำหรับออสเตรียวันนี้ลงสนามสี่ทุ่มนะครับฝากเชียร์ด้วยคู่นี้ใครไปไปด้วยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงบินไว้ให้ในกลุ่มของเราไปดูกันได้ไปตามกันได้ในกลุ่มบวกทุกวันนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะครับคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองเนี่ยนะครับก็ไปที่บิ๊กแมตช์วันนี้เลยนะครับเบลเยียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของอิตาลีนะครับเบลเยียมเนี่ยอันดับ ranking อยู่ที่หกนะครับอิตาลีเนี่ยอยู่ที่เก้านะครับวันนี้เจอกันเองเนี่ยช่วงหลังเนี่ยอิตาลีเจอกับเบลเยียมเนี่ยอิตาลีก็ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับในหลายๆปีที่ผ่านมาอิตาลีเจอเบลเยียมเนี่ยอิตาลีทำได้ดีกว่าแล้วก็บวกกับวันนี้เนี่ย นะครับเบลเยียมเนี่ยตัวผู้เล่นมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะผมชอบความสดของอิตาลีมากกว่านะครับที่เคยเจอกันมานะครับที่เคยเจอกันมาอิตาลีกับเบลเยียมเนี่ยนะครับหลังๆเนี่ยอิตาลีก็เก็บชัยชนะได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก มาเลยนะครับชนะเบลเยียม สองศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยชนะ สองหนึ่ง นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกครั้งนึงเนี่ยชนะ สองหนึ่ง เหมือนเดิมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน สองสอง นะครับในเดือนที่สิบ ปีปีนี้เนี่ยแหละนะครับก็ วันนี้เนี่ยชอบทางด้านอิตาลีมากกว่านะฟอร์มโดยรวมของเบลเยียมห้านัดของพวกเขานะครับแพ้สามนะครับเสมอหนึ่งชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งก็ยังแย่อยู่นะครับยังแย่อยู่ห้านัดของพวกเขาหกนัดของพวกเขาเนี่ยยังเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวแล้วก็เสียประตูแทบทุกนัดเลยเกมรุกก็ทำประตูได้น้อยนะครับสำหรับเบลเยียมยุคนี้ก็วันนี้เนี่ยไม่ชอบเลยสำหรับเบลเยียมในวันนี้แม้ว่าจะเล่นในบ้านนะครับห้านัดของพวกเขาเนี่ยแพ้ถึงสามนะครับชนะ อิสราเอลแค่ครั้งเดียวเองแล้วก็มีเสมอให้กับอิตาลีครั้งที่แล้ว สองสอง นะครับผู้มาเยือน นะครับอิตาลีเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยนะครับอิตาลีดีขึ้นเยอะเลยฟอร์มโดยรวมของเขาห้านัดนะครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งทีมที่เขาแพ้ให้กับมีแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์ สองศูนย์ นะครับแล้วก็มีเสมอให้กับเบลเยียมครั้งที่แล้วเนี่ย สองสอง นะครับรวมถึงล่าสุดเนี่ยชนะให้กับอิสราเอลมาสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับอิตาลีเนี่ยชอบมากกว่านะครับเกมรุกค่อนข้างที่จะทำได้ดีขึ้นแล้วสำหรับอิตาลีวันนี้เนี่ยเชียร์ไปได้เลยนะครับอิตาลีฟันธงนะครับชนะเบลเยียมเป็นประจำอยู่แล้วช่วงหลังนะครับก็ไปอิตาลีได้เลยสดชื่นกว่าแน่นอนนะครับ ส่วนอังกฤษเนี่ยผมขอให้ไปที่ในกลุ่มนะครับอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยนะครับสองคู่นี้พี่ๆเข้าไปรับแนวทางกันได้เลยในกลุ่มบวกทุกวันแน่นอนนะครับไปอีกสนามนึงนะครับอีกสนามนึงเนี่ยนะครับเกาหลีใต้นะครับมามองไปที่ฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบคัดเลือกนะครับก็ไปที่เกาหลีใต้เลยนะครับวันนี้เนี่ยเกาหลีใต้เล่นเกมเยือนนะครับไปเยือนคูเวตอันดับ ranking เนี่ยอันดับที่ยี่สิบสองนะครับสำหรับเกาหลีใต้คูเวตเนี่ยอันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะวันนี้เจอกันเองนะครับ ที่เคยเจอกันมาเนี่ยนะครับเกาหลีใต้ชนะเป็นประจำไม่เคยแพ้ให้กับคูเวตเลยนะครับเกาหลีใต้ชนะเป็นประจำไม่เคยแพ้ให้กับคูเวตเลยมีเสมอแค่ครั้งเดียวนะครับในการลงสนามในการเจอกันมาเนี่ยที่เหลือเนี่ยเกาหลีใต้กดข่มทุกประตูอยู่แล้วชนะเป็นประจำอยู่แล้วครับสำหรับคูเวตฟอร์มโดยรวมห้านัดของพวกเขานะครับเสมอสามชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเสมอสามชนะหนึ่งแพ้หนึ่งก็ยังคงทรงๆอยู่สำหรับคูเวตวันนี้เนี่ยต้องมาเจอของจริงแล้วนะครับเกาหลีใต้เนี่ยเคี่ยวแน่นอนซองมินเนี่ยนะครับรวมถึงคนอื่นๆเนี่ยผมว่าลงสนามกันครบแหละแล้วก็เกมรุกเกาหลีใต้เนี่ยทำเกินสองลูกมาสามนัดแล้วนะครับฟอร์มโดยรวมห้านัดของพวกเขานะครับเกาหลีใต้ชนะสี่เสมอหนึ่งชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างดีขึ้นเลยนะครับดีขึ้นจากช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดุดไปบ้างในช่วงแรกนะครับมีเสมอไทยไปด้วย หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมว่าเกาหลีใต้เน้นกว่าเดิมนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยผมว่าใส่เต็มที่แล้วก็ นะครับพอได้ประตู สองถึงสาม ประตูเนี่ยผมว่าเกาหลีใต้อาจจะเปลี่ยนตัวนะครับก็รอดูวันนี้เชียร์ไปได้เลยสำหรับสนามของเกาหลีใต้นะครับสามสนามวันนี้ฝากไว้สำหรับพี่ๆหน้าช่องเรานะครับออสเตรียนะครับอิตาลีรวมถึงทางด้านของ เกาหลีใต้นะครับวันนี้เนี่ยฟุตบอลเยอะแยะมากมายลงสนามกันเยอะนะครับวันหนึ่งเนี่ยห้าสิบหกสิบสนามนะครับลองคัดสรรกันให้ดีๆนะครับสเต็ปสามเนี่ยไม่น่ามีปัญหาสำหรับคอบอลอย่างเรานะครับลองเลือกกันให้ดีๆนะครับคัดสรรกันให้ดีสามคู่ตัวเต็งหนึ่งคู่เนี่ยน่าจะบวกกันทุกวันแน่นอนนะครับใครยังลบอยู่นะครับใครยังดูบอลเนี่ยไม่สดชื่นอยู่ใครยังซึมอยู่นะมาบวกกันได้ในกลุ่มเรานะครับแนวทางดีๆเนี่ยมีให้ทุกวันแน่นอนนะครับตัวที่จะไปเนี่ยหาข้อมูลอย่างดีแน่นอนนะพี่ๆมั่นใจได้เลยว่าทำให้พี่ๆทุกคนเนี่ยบวกทุกวันแน่นอนนะครับครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่ลุยในเรื่องฟุตบอลอย่างเดียวนะครับอย่างวันนี้ฟุตบอลประเทศเนี่ยมั่นใจได้เลยสเต็ปห้าเราสเต็ปสามเราเนี่ยบวกแน่นอนในกลุ่มเข้าไปดูภาพนะครับเข้าไปดูบินกันได้ละนะครับในกลุ่มเราเนี่ย บวกกันทุกวันแน่นอนผมก็ผู้เล่นเหมือนกันนะครับพวกเราก็คอฟุตบอลเหมือนกันนะครับใครอยากลุยเพิ่มเติมมาลุยกันได้ในบรรยากาศครอบครัวเราได้เลยนะครับวันนี้สามคู่ฝากไว้ออสเตรียนะครับอิตาลีแล้วก็ทางด้านของเกาหลีใต้นะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้แน่นอนนะครับคัดสรรมาให้ดีแล้วขอให้พี่ๆทุกคนเนี่ยปังๆกันทุกวันแน่นอนนะครับขอให้บวกกันตัวเต็งสเต็ปเนี่ยทุกวันแบบนี้นะครับเข้าไปรับแนวทางกันได้ในเข้าไปรับแนวทางในกลุ่มได้นะครับฟรีแน่นอนนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้มาทุกตัวเลยนะครับไปแล้วครับพี่ๆสวัสดีครับ